ฝนตกหนักทั้งคืน พอเช้ามาก็เห็นรอยเท้าเต็มพื้นหน้าบ้าน รอยเท้าเปล่า เปียกชุ่ม โคลนเลอะเทอะ แต่ที่แปลกคือ มันเดินเข้าไปหาผนังบ้าน ไม่มีรอยเดินกลับออกมาเลยสักรอยเดียว เมื่อคืนใครมาแถวนี้ ฉันพึมพำกับตัวเอง เดินตามรอยเท้าไปจนสุดทาง รอยเท้าหยุดอยู่ตรงกำแพงจริงๆ กำแพงปูนเปียกๆ ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ความรู้สึกมันบอกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง ฉันเอามือแตะผนัง ความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านเข้ามาในร่างกาย ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ทันใดนั้น เสียงกระซิบแว่วมา หนาว ฉันรีบถอยหลังออกมา มองไปรอบๆ ไม่มีใครเลยสักคน แต่เสียงกระซิบนั้นยังก้องอยู่ในหู รอยเท้าที่หายเข้าไปในกำแพง ใครเป็นคนเดินเข้ามา หรือไม่ใช่คน